พีระมิด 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 จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ บาสเตต พีระมิดและทะเลทราย จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ บาสเตต ทะเลทราย เดอะมัมมี่ บาสเตต ทะเลทราย เดอะมัมมี่ พีระมิดมหาสฟิงซ์ ทะเลทรายและแม่น้ำไนล์ใต้แสงจันทรา เดอะมัมมี่ พีระมิด ยาโฮวา ยาเวห์ อิสอัค ลาซารัส ยาโฮวา ยาเวห์ อิสอัค ลาซารัส ลาซารัส ลัด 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 พีระมิด มิด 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 ยาโฮวา ตัวข้าคือแอห์เมนโฮษ์เทปป์ ที่ 4 หรืออีกชื่อคืออัคเคนาเท็ญท์ ตัวข้าคือลูกหลานราชาเซติโบราณ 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 ลาน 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 พีระมิด มิด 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 บาสเตต ทะเลทราย จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ บาสเตต เตต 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 พีระมิด มิด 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 จระเข้ว่ายน้ำในแม่น้ำไนล์ พีระมิด มิด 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 พีระมิด มิด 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 บาสเตต ทะเลทราย มหาสฟิงซ์ พีระมิด เดอะมัมมี่ มี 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 เดอะมัมมี่ เดอะมัมมี่ มี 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 พีระมิด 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 มิด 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 บาสเตต ทะเลทราย เดอะมัมมี่ เดอะมัมมี่ มี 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 พีระมิด บาสเตต ยาโฮวา ยาเวห์ อิสอัค ลาซารัส ลัด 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 พีระมิด มิด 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 ยาโฮวา ยาเวห์ อิสอัค ลา